สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับสาวอุบลคนสำโรงคือเก้าค่ะพี่น้องมื้อนี้อยู่กับท่านแม่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ท่านแม่แล้วก็ว่าโอ้ยอยากแห้งสาวอุบลคนสำโรงแม่กินก่อนเด้อแม่สดหวานก่อนเด้อสาวอุบลคนสำโรงก็เลยอ้าวกินก็กินก่อนค่ะพี่น้องก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าได้หยังมากินค่ะมื้อนี้
มาจ้ะมา
ก็ได้ ตำกุ้งสุกค่ะพี่น้องกับปุ่นแล้วก็หวานแซ่บๆค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ามากินกับสาวอุบลคนสำโรงนะคะพี่น้องเนาะมาจ้า อากาศก็ร้อนแน่ค่ะพี่น้องกันนี้ค่ะพี่น้องน้ำปลาก็ใส่ค่ะใส่กระปุ่นไปโอ้ยเข้มเลยละเนาะค่ะเนาะ เข้มแล้วล่ะเนาะค่ะ มาเด้อจ้ามากินน้ำกันค่ะพี่น้องพี่กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ มือกับบ่ทันแน่ค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ มือกินข้าว กับสองแม่ค่ะพี่น้องตั้ม กุ้งสุกมา แซ่บค่ะแม่ตั้มกุ้งสุก ตั้มกุ้งสุกมาตั้งแต่เมืองค่ะพี่น้องมัน
มาจะมากินข้าวจ้า
เอาแม่แล้วบอกโอ๊ยถามว่าสาวบนกินก่อนนะ มาค่ะพี่น้องกินสมบรรยากาศกระแดดค่ะพี่น้องอากาศก็ร้อนแดด แต่ว่าก็ไข่แน่อยู่ตรงไฮ่ตรงนาค่ะพี่น้องเนาะไข่แน่อยู่ตรงไฮ่ตรงนาเพราะว่าอากาศมันก็ร่มเย็นค่ะพี่น้อง อากาศก็ร่มเย็น มาเด้อจ้าผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มาเด้อ มื้อนี้กินส้มค่ะพี่น้องมื้อนี้กินส้มตำกุ้งค่ะกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ค่ะกุ้งสุกค่ะพี่น้อง กินกับข้าวแม่มันก็สายบัวค่ะ สายบัว เอาไปแกงก็ แกงใส่ปลาก็แซ่บ กินตำส้มน้องคุยก็แซ่บค่ะพี่น้องหวานๆ พี่น้องเอาหูบ่คะสายบัว นี่สายบัว มาจ้านี่คุยกับตำส้ม แซ่บค่ะพี่น้อง
ใส่ซ้อนบ่แซ่บคือใส่มือ
สาวอุบลก็ใส่มือหยิบแล้วก็บ่ใส่ช้อน ช้อนบ่แซ่บมั้งพี่น้องเนาะใส่มือนะ กินแบบอีสาน ตัวนี้ก็หวานค่ะพี่น้องนี่ หวานรวมตัวนี้หวานทับทิมค่ะพี่น้องนี่
จิ้มทับทิมเออ
เอาแม่แล้วสดเอาสดเอาค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะผู้ใดมากินข้าวมากินข้าวกับสาวอุบลคนสำโรงค่ะ มื้อนี้เฒ่าพ่อบ่อยู่มื้อนี้ เฒ่าพ่อไปเฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่อยู่ก็เลยได้มากินกับเฒ่าแม่ล่ะค่ะมาเด้อ แซ่บๆ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้า กุ้งก็ไม่ได้ตัวยังไงค่ะเว้ย กุ้ง แซ่บค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตพื้นบ้าน คนอีสานกินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ก็ได้มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้มีความสุข
มาจ้ะมา
กินหยังก็แซ่บ กินหยังก็แซ่บ โอ้ย สาวอุบลทั้งกินทั้งเว้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ย่าน ก็ทักทายพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ แซ่บอีหลีค่ะ มาเด้อจ้า สาวอุบลคนสำโรงก็สิไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็สวัสดีจ้า